อย่าเพื่อลดยาอย่าเพื่อหดยา คุมไปพลางๆ เออแกอาจารย์นัดสี่เดือนครั้งทีหลัง แล้วก็ ดีใจอย่างหนึ่งที่ได้มาทำแบบนี้ ทำไปเลยสู้ไปเลยพี่น้องไม่ต้องสนใจใคร ดูแลตัวเองร่างกายของเราเราต้องดูแลเอง อย่าใจไม่สนใจใคร จะเก็บไว้ซื้อ มีตังจะเก็บไว้ซื้อตัวนี้อย่างเดียว มันมีอยู่ปีหนึ่งที่น้ำท่วมเชียงใหม่อย่าใจไม่บาย เดินไม่รอดไม่มีแรงเสียงก็ไม่มี แล้วถึงคิดว่าตัวเองต้องตุยแน่ บริจาคเสื้อผ้าไปหมดร้อยไม่กี่ชุด ยุ่งมายุ่งมามัน ดื้อเจิญหญ้าอยู่แห้งหญ้าอยู่ชนิดไหม ไม่ใช่หญ้าอาหารเสริมของบิตาอ้อย กินแล้วจะใจจะพูดตัวเองว่ากูจะต้องดีให้ได้กูจะต้องพูดให้ดังจะต้องมีเสียง กินแล้วถึงมันดีดีกว่าดีว่าผมบอกกุ้งแล้ว บอกกุ้งไม่บำบัดกล้ามเนื้อกับเนี้ย เดินตรงตัวจะไม่ปีเดินตรงของย่าง ต่อไปนี้เราจะทุกวันละสองชั่วโมงพอ บางทีก็เกินนะทุกสองชั่วโมงบางทีก็เกิน ซึ่งมาบอกเพื่อนๆให้รู้ว่า อย่าใจอดทนกับความเป็นรู้มายี่สิบปีแล้ว แต่อย่ามันเป็นความลับที่ไม่บอกเคย เรื่องของเรารู้ของเราแต่วันนี้ย่ามาเผยแพร่ให้เพื่อนฟังย่ามาอธิบายให้เพื่อนฟังว่า เราไม่ใช่ได้มาทำเฉยๆนะเราก็เป็นรู้มาก่อน เป็นมาจนว่าไม่รู้จะรักษาอย่างไรแล้วครับ เพราะฉะนั้นทุกคนในที่เขาทำด้านนี้ก็ อยากจะมาบอกเพื่อนๆที่กะทุกคนที่บำบัดกล้ามเนื้อ ว่าอย่าใจเป็นปันนีปันนี เพราะว่าทุกคนเข้าใจหน้าชีวิตเราเราต้องสู้นะเราอยากคอยหมาย คนนู้นคนที่ดูแลไม่มีใครดูแลเราได้เท่าตัวเราเอง นี่ ดูแลตัวเองมาอย่างดี มาไปโรงพยาบาลแต่ว่า มีผู้ชายคนนึงเขาเอามาถามว่า ป้าอายุเท่าไรเดินอย่างเพรียวเลยวะ ป้าบอกว่าเจ็ดสิบเจ็ดผม ห้าสิบกว่านี่วะไม่ไหวเดินไม่รอดวะ แต่ป้าอยู่โรงพยาบาลเนี่ยใจก็ไม่กล้าแนะนำแต่นี่แนะนำได้อยู่คนนึงนะเพื่อนแต่ว่ายุคเราอยู่พนมเนาะ เขาซื้อแล้วซื้อไปสองวัน แล้วก็เพิ่งทำนี่กำลังทำอยู่ เดี๋ยวว่าจะลงลายนี่แล้วจะโทรไปให้ไปถามเนี่ย มันแต่ว่าเขาก็โทรไว้เขาเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่สนใจนะ แต่ไม่สนไหนเราต้องสนตัวของเราไว้เราต้องดูแลดี ขอบคุณทุกคนที่ในคลิปนี้อย่าใจนะคะ ขอบคุณค่ะก็ไปทำหน้าที่ก่อนนะ โซ่ตัวไปเลย แค่นี้จ้า